สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงสุกูสุคนสุหมองสุบอน สบายดียามเที่ยงเที่ยงพี่น้องเอ้ยพ่อพ่อกับสองน้องมินี่คือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ย อ้าวพี่น้อง โดยโดยไปใช้ลุง ไปทางใด
ไปทางใด
ฮะ
หลานถามสิไปทางใดมันวะ
เห็นแล้วก็
ที่ไปใช้
เจ้าสิไปไสมันวะ
เออโอ้ยอยากไปเพื่อนหมู่นี่นะไป
ถาม
เออ
เล่น
อืม
มาพักผ่อน
โดยโดยโดย
แต่เคาะย่างเรื่องนี่แล้วอยู่ดีไม่แห้งเด้อท่านเด้อ
<laughs> ย่างเล่น โดยโอ้น้องโตโน่พี่น้อยเกี่ยวแล้วว่าเขานะ
กี่เข่านะเขาเกี่ยวแล้วเกี่ยวแล้ว
เกี่ยวแล้วบ่เออหลานเกี่ยวแล้วเพิ่นว่า
อ่า
เกี่ยวเขามือแรกพ้นคืออยากตกพี่น้อง
ที่ปุตกสิเนาะ
บ่ตกละวะ บ่รู้คือคึมแท้
เขาไปตกคือลมมาโซ่ตายตายตายเลย
อย่ามาตกไหลพี่น้องเอ้ยมากินข้าว
อ่ะกินเลย
กินข้าวกินข้าว
เขาแบ่งรับไก่ให้แล้วยัง
สบายดีพี่น้อง
พี่ได้มาข้าวได้ไหม
มา
พี่พี่มาข้าวได้ไหม
มามา
โอ้
มาดวง
ไปยังเฮ้ยล่ะ
เออ ปาดเถอะได้ยังกินเด้มื้อนี้
ชุบเพชรแล้วก็
ป่นกบ
เบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่ง
ป่นกบ
ชุบเห็ดบด
ดูให้บด
ดาดหมู
อืม
ตัดหมูยาดอนน้ำไม้
ต้มมัน
ขั่วหมูยาดอนต้มกบ
ปวด ขาเขาเนี่ย
ต้มกบ
ป่นกบนา
ป่นกบ
แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้ปาด
หลายอย่าง
แกงมันยามนี่ป่นกบ
ที่โต มาพี่น้องมากินข้าวเที่ยงน้ำกัน
มามากินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้อง
สุขุสุคนไปไหมร้อยขึ้นไหม
พักกับมีแต่หมักกระทิน
เออย่อเป่าเข่าว่าจะตาย
แซ่บๆน้ำกันพี่น้องเอ้ย
จะคือถ้าปุ้นงานแล้วแล้วเนี่ยเอาตัวนี้ไปก่อนตาย
หิวเข่าวหิวเข่าวมื้อนี้
มันบ่โล
คือว่าเอามาติบเขาฮะ
เขาไปใช้ เขาไหม้
แข็ง
นี่เดี๋ยวข่าวนี่ไงเนี่ย
เขาไหม้เลย
เขามาคือแกง
เขาไหม่บ่
อืม
เนี่ยคือแข็ง
ทีนี้ไหม
อืมมันมา
ยังแอนจี้ผมเอามาทางเกมที่เขาเนี่ย
เด้
มันไปทางพ่อเก่งบ่
ร้อยเบิ้งกล้องให้พ่อนะลูกเห็นอยู่บ่นี่
ร้อยน้อยเห็นบ่ทุกคน
เห็นข่อยอยู่บ่นี่
เห็นอยู่เห็นเบิดทุกคน
อยู่บ่ พวกพี่พลง
แต่บ่เห็น
กินข้าวเที่ยงน้ำกันพี่น้องเอ้ย
ไอ้ดวง
ด้วยมันหน่อยดิหอมนะ
แต่บ่เห็นไอ้ดวงเลยล่ะ อืม
กินข้าวเที่ยงน้ำกันพี่น้องเอ้ยแซ่บๆมื้อนี้
มาเด้อมาเด้ อ
ต้มกบขั่ว
แม่น้องมิ้นนั่นชุบเห็ดบด
ขั่วหมูแล้วก็
ป่นกบ
หัวหมู
แกงหน่อไม้
ซุปเห็ดบดอืมหมัก ป่นกบ
มันนะยามนี่แซ่บ
อืม
กินกับหมากกะทินแล้วเขาครับ เอากบมาใส่เลย
จักผู้ใดเอามาจะใช้ให้
แม่เที่ยวหายไปหลายมื้อแล้ว
ลายมือแล้ว
อืม เขายังได้เนาะ
อืมเขาใช้เบ็ดได้เลย
กบที่โต
มื้อน่ะมันใช้ได้
แล้วว่าเพิ่นต้มให้ลูกกินเบิดเลย
ได้อยู่โลป่ายโหจักโล
แล้วเพิ่น
โอ้
ครึ่งเลย
ยัง
ทั้งลูกใจประมาณสองโล
อืมเข้าไปทางไหนเนาะ
ฝ่ายทางไหน
จักมาเขาจะ ใช้เบ็ด
มาหัวต้องไปใช้ไฟ ไปถึง บ่ฮู้เอง
อืม
ปลาโตเปียกวะ
ใส่ปากก็ได้เลย
นี่ตาด้วย
ได้อยู่
แม่หนูน้อยเพิ่นบ่ทันอยากแม่เอ้ย
ครบมันบ่ทันเขาหู้
บ่ทันเขา
ยังคนว่านนี่ก็บ่มี
มันขาวดอก
อืม
เห็นหูงามแต่นางบริหารเบิ่ง
มึงบอกเขา
มันขาวดอกเนาะ
มาเขาว่า
ว่านว่านเขาจะหุ้มหุ้มเก็บแล้ว
อืม
หนูเอาจอกมาให้พ่อนะลูก จอกมาให้กินน้ำ โอ้โหจอกนี่บอลนี่
นี่แหละมั้ง
อืม
หอนแดงทางนั้น
โอ้ย บอกกันยังลูก
ต้มกบ เจ้าคือบอกกินหวาต้มกบ สุกเผ็ด
ชื่อลงมาแต่คุณบอก
อืม
เอาป้าเอาให้
ตัวดังฮะ
ลุงมันซื้อมาจากช่อง
น้ำหมอกลงเลยเห็นบทออกเนาะ
อืม มันบอกลงเลยเฮ็ดออกแล้ว เกี่ยวเข่าภาวะคึมพี่น้องเอ้ย
มันเทียมาให้ ให้ปลาพูดมันดอกมาแค่
สร้างเป็น
ห้าพาห้ามือ
ก็จะบ่ตกหรอก
ไปได้
เกินบุญมีพอดีกำพืช
อืม
แล้วได้ในหัว ไปหาช่องหมดงานหัวหน้านี่
นั่น
อืม
ช่องมันออกนะ
เอี่ยวหัว
มาเล็ดไปเลย
เปิดบัวเฮ็ดบด
ไปกับลามินบ่ลูก เนาะ
เปียกเลยเนาะ
เที่ยวให้พาไปเบิ่งหมูบักอยากเบิ่งบักอุดอุด
อ๋อ
เป็นไงพาไป
บ่แล้วดอกขน้อย
อืม
เนี่ย
อยากเบิ่งเลยบ่ยังครบ มันบ่ครบดอกเขาอัดไว้แล้วมัน
โหเป็นงูยักษ์บ่
เออ
เขาอัดไว้แล้วมันบ่ครบดอกไม่ไง เริ่ม อืมเดี๋ยว
ตามมาเด้อ
เอาขึ้นรถนะ
มา
ยังเล่าให้ฟัง
เบิ่งอยู่ไปนะ
อืมเนี่ย
ไปเบิ่งกับพ่อเฒ่าดอนมัน
เราขายป่ะ
บ้านนี้
มันเขาขายในวัน มันบ่ครบดอกมันขึ้นรถวัน
จ้างน้ำเรา
แล้วมันอยาก
เราขายคอกหนึ่งหรือเปล่า
ชื่อตัว
ไม่ใช่เขาบอก
ที่โตเขาบอกว่า
เออ
เขาเอามาจะมาลื่นพอดีมันเต็มรถ
ไปเอาของแม่พึ่ง
เต็มรถวัน
อืม
มันอยู่รถเขา
โอ้เราเราสี่ตัวเลยเราขายสี่ตัวนะ
อืม
โลเท่าไหร่เนาะ
จักเลยฮะ
ผู้ดอนก็ไปทำ ต้องใช้แม่พึ่งแล้วบอกมาเอาค่ะ มันก็ไปเอาข้าวแม่พึ่งก่อน
อืม อืมอืม
อืม
ก็เต็มรถใช่ปะไอ้เขาจะมาเอาไหม
อืม
มาได้ไหม
มันสามโตบ่
นี่นะคะ
เป็นแล้วเป็นยังป่าบ้านเนี่ย โอ้ยบุคู่
น้ำคุณ
น้ำข้น
เออ
เขาปวด
ไม่ใช่ข้าวขวดนะ พัดลมแน่
เนี่ยเขาจะตึงแฮ
ไปมันนะผู้ล่างดิ่ง
น้ำหนักคุย
มันมันสงัดแล้วมันมันโผล่
ไม่เครื่องหรอกข้างในไม่ใช่
อืม
แต่ไม่มีฟ้าเลย
อืม
อืม
มันไปมันนั้นทำไมเราหาตัวเนาะ
อืม
หาบ่มัน
อืม
ไม่ครับพูดมันครับ
เออต้มแล้วมันเบื่อแซ่บมันตายเฮิงเด้อนั่น แค่อันหนึ่งกิน
น้ำพองไฟ คล้องปลานิล
เอาเอา
อืม
มันสายมันแซ่บ
ปลาข้อกับตัวได้
อืม
อยู่ฟองนะ
อืมอยู่ว่ามันก็ใหญ่ฮะสิ
ตัวโล
อืม
อืม
ถ้าพ่อกินตัวไหน แซ่บ
ลมบ่อยๆขึ้นลมแล้วขึ้นฝนพี่น้อง
ล้มล้ม
คือสิบ่ตก
หมดตกทีเนาะ
กินท้องขาบยังบ่อยากเบิดกินนะ
นี่ยังเหมือนกู
เป็นอย่าง
นั่งอยู่
อืม
เป็นอะไรกิน
ต้ม
ต้ม กินเธอเดียวแล้วก็ บ่จากลำ
มันแล้วแต่ผมมี
ปากซอย
ตู้อยู่หั่นนะ
อืม
ก็อยากเอามากิน
กิน
อยากเอามากิน
เตรียมบายๆพากันลงอีกพี่น้องเอ้ย จอมเครื่องเครื่องมือ โคตรโต
ตั้งสิได้ไล่ให้เนาะ
อืมท่านหัว หัวให้ชุบหมูอยู่ดอก
โอ้โหแล้ว
ต่ำ
กลัว
อืม
แล้ว
ต้องให้นึ่งมันก็บ่ได้เฮิง
บ่
เดี๋ยวเวลาบ่ได้เฮิงบ่ได้
มันนี่ปวดโตที่มันมาหนัก
หาหาแถว
อืม
สี่แถว
นาอยู่แม่แต่หาได้ตัดมันบ่ได้เฮิงนะแป๊บเดียว
เท่าเดียวกัน
อืม
เป็น
คือมาตันให้เรื่องของไก่ย้อง
อืม
จำสิใกล้เด้อ
ให้เรื่องไก่ย้อง
ทำข่าวร้อนลายเลย
ลุงแดงเข้ามาอยู่บ่ ถ้าเราบ่เห็นเราก็แรงไปแล้วสิได้ตัด มันเสียเราปาด
บ่เขาวะ
มันก็แต่มันก็
จะแกงมัน ชนเรือ ชนโต
ตะวันไปออกหน้าเลยน้องมันมันคือออกหน้าบนตัวมือมันเสีย
อืม เขาก็มีเนาะ ประมาณ
ถ้าเธอไปมือชื่นนั่นเธอ
เห็นเวียกกินข้าวก็แซ่บพี่น้องเอ้ย
บ่ต้องเปียก็มาเปียก็ไปเลยเอา
ข้าวก็แซ่บเมื่อยเรียกเด้อ
เฮ็ดได้ไหม ไป หนึ่ง
กลางข้าก็มองไม่ขึ้นนี่มันตกใจ
กินยัง
ต้มปลาฮะ
แล้วข้าว
อืมน้องใบบ่ครับ
พี่เลี้ยงบอก
นี่เอง
อืม
ก็บ่ได้ใบฮะ
เวลปลาข้าวเข้าหายมันเลยได้ ไม่ได้กะ เออ ร้านกูเจอ
ถึง
ร้านกูกินบ่ทันได้ดอกว่ะ
ยัง
ฉันบอกว่าให้มัน
เอาเบลเหรอ
อืม
กระเบวนะ
เขากินเยอะ
มาจีนแล้วว่า
กินเชยมือนะแม่
เข้าไปมางหัวแล้วเอางัวเขากินเขา
เอาปลาข้าวหายไปว่า บ้านเขาให้มันเลยยาก
เขาว่าถ้าได้แล้วจะไปมางหัวเอางัวเขามาเลี้ยง
กับผู้เก้าหันแหละดวง
ประโยชน์ขนาด
อืม
ผู้มือขอเจิบใช้มือนั่นแล้ว
โอ้ยเนาะ
ขอออกเด้อหัวขอเด้อว่ะ
ใส่สูตรอะไรนะ
เดินขอได้ว่ะเฮ็ดเวียพระเอกได้
สเต็ปบักว่าเลยต่อไฟสอดในผาดใส่ลวดใส่น้ำหมักจับลวด บ่มีไฟกล้าเขาแล้วนะ จะไปจับมันก็มันบ่สอด
คือเบิ่งในข้าวนะ ต่อให้พอติดต่อ กันหมอยมามา ตัดคนเพื่อนข้างบ้าน เรียบร้อย
อืม เจ้าคุณว่าสิบ่แห้งแห้งเติบเด้อ ถึงหมอมันให้ง่ายเนาะ
อืม
ของเขาอัน เมดอนไปอัน
หมูราคาลงเนาะ
อืม
ลงบ่
โลละร้อยสามสิบ
อืมราคาหนาเพียงนะ
อืม
อืม
หมูเพียงนะบ่
อืม
หมูนี่สิลงแล้วหมูเพียง โอเคลงมา
ที่ไทยคงที่สองร้อยสาม
เนื้อมันนะ
อืม
สองร้อยสาม
สามแสนหนึ่งสองร้อยแปดสิบอยู่ตามตลาด
อืม
แพงเลยหมูอยู่ไทย
แพงเนาะ
ส่วนซ้ำสิ้นงัว
ชิ้นงัวก็สองร้อยแปดสิบหรือสามร้อยสองร้อยแปดสิบเนาะชิ้นงัว
แล้วก็สิ้นงัวบางเฮา อืม สองร้อยหกก็มีมันมีสองขีด
หมูหมูแพงเลยอยู่ฝั่ง
มันก็เป็นตะเลี่ยงนั่นน่ะเนาะ
ฝั่งไทยนะแพง
อืม
ตัวกินตัวที่มองเนาะ
บ้านเฮาเนื้อหมูโลร้อยสามสิบพี่น้องเอ้ย
หรือแฮะ
ช่วงเฮ็ด
คือขนาดต้นนะ
เฮ็ดงานอยู่ไทยนะ
กิโลหนึ่งหมูเนื้อแดง โลละร้อยสามสิบบาท
อืม
กระดูกก็สิลงแล้วว่าหันละแปดสิบกระดูกขาว
ตัวเขาย่างขายนะที่สามชั้นนะเนาะตอนน้อยๆเลย
อืม
ขีดละแปดสิบ
ขีดละแปดสิบบาท
อืม
ย่างขาย
อืม
แพงขนาด
อยากไปกินเนาะ
อืม
ผู้เขาอันนั่นเด้ผู้เขาเฮ็ดเวียงมาเขายากเขาบ่ได้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเขาก็ซื้อกินไปจั่งซั้นเนาะ
แซ่บคือเก่าพี่น้องเอ้ย
เหลื่อม
เหลือมากโอ้ยป่นกบขายดีเนาะ
เกือบเกือบก็มูเนาะ
ขอบคุณขอบคุณในไลฟ์พี่น้องมากไปสุขสุขคนขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องอยู่ดีแม่งสุขสุขคนสำหรับคลิปนี้สบายดี
สบายดี